เสกสรรดับเครื่องชนซอลินอูครับศึกวันใหญ่ครับครั้งนี้จะชกกันในศึกวัน 170 สิ้นสุดการรอคอยครับถูกใจแฟนมวยสาย hardcore กับ 2 นักสู้สายแข็งมาวัดพลังแกร่งกัน ระหว่างเสกสรรอขวัญเมืองจอมบูสู้ไม่ถอยวัย 35 ปีจากนครศรีธรรมราชครับคู่นี้น่าจะเปิดเดือดแลกเดือดใส่กันเลยครับซอลินอูครับที่จะเจอกับทางเสกสรรคนเหล็กชาวเมียนมาวัย 32 ปี ภายใต้กติกามวยไทยพิกัดเฉพาะ catchweight 142 ปอนด์คู่นี้ย้ำว่าชกกัน 142 ปอนด์นะครับก็เสริมทัพความมันครั้งใหญ่ศึกประวัติศาสตร์ในศึก ONE 170 ครับที่จะกลับมาสร้างความประทับใจอีกครั้งณ Impact Arena เมืองทองธานี ในวันศุกร์ที่ 24 มกราคม ปี 2568 ครับ คู่นี้น่าดูน่าชมครับเสกสรรเนี่ยเจ้าของฉายาคนไม่ยอมคนครับที่เคยเกือบจะเลิกมวยไปแล้วแต่ก็กลับมาสู้ใหม่ในรายการวันลุมพินีเนาะในขณะที่ซอลินอูครับก็สู้มาเรื่อยๆครับไฟล่าสุดเนี่ยซอลินอูก็แพ้ให้กับนาบิลแต่สิ่งที่ต้องเคารพและก็ต้องยอมรับเลยคือนาบิลก็เอาซอลินอูไม่ลงครับอันนี้ให้บอกกันตามตรงเพราะฉะนั้นแล้วความแข็งแกร่งแข็งแรงเนี่ยดูว่าซอลินอูเนี่ยแข็งจริงครับ ไม่มีใครยอมใครแน่นอนครับมวยคู่นี้เทียบสัดส่วนกันหน่อยครับซอลินอูเนี่ยสูง 171 เสกสรรนะครับสูง 170 ซอลินอูอายุ 32 ครับเสกสรรอายุ 35 ปีฟอร์มหลังของซอลินอูชนะพงศิริ PK ชนะฟาบิโอเรอิตชนะมาซาโยชิซึฮาชินะครับถ้าแพ้ก็แพ้แค่นาบิลเท่านั้นส่วนเสกสรรล่ะครับเสกสรรเคยแพ้ยูทาโร่อาซาฮีครับเป็นมวยที่อาวุธหลากหลายแล้วก็รวดเร็วนะครับแต่ว่าถ้าเป็นมวยที่บูบูเบียดเบียดเนี่ยเสกสรรเนี่ยเบียดชนะคะแนนมาตลอดไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ไฟเจอริเวอร์แดดนะครับเจอมาหมดนะครับก็ชนะมารวดเลย CVU วีเตสไทสันเฮริสันอย่างเงี้ยที่เบียดเบียดนะขนาดไทสันยังเอาเสกสรรไม่ลงเลยเพราะฉะนั้นแล้วถ้าร่างกายดีๆเนี่ยเสกสรรจะต้านอยู่ไหมก็ต้องมารอดูกันเพราะว่าซอลินอูอาวุธน้อยเหลือเกินแกอาศัยความถึกความทนนะครับก็ต้องมาดูครับว่าจะเป็นการแก้เกมวางแผนยังไงของทางซอลินอูนะครับในขณะที่เสกสรรเองก็อาวุธเยอะกว่าซอลินอูนะแต่นะครับเรื่องการปะทะกันเข้าไปทีต่อทีดอกต่อดอกแล้วจะเป็นอย่างไรตรงนั้นนะครับเป็นสิ่งที่น่าสนใจครับแฟนมวยแล้วครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับมวยคู่นี้ให้คอมเมนต์เข้ามาบอกกันด้วยนะครับซอลินอูหรือเสกสรรจะเป็นผู้คว้าชัยไปได้ในไฟนี้แต่ยังไงคนไทยก็เชียร์คนไทยไว้ก่อนอยู่แล้วนะครับมาลุ้นเสกสรรเป็นกำลังใจให้เสกสรรกันนะครับแฟนมวยท่านไหนนะครับอยากจะดูราคามวยครับเปิดราคาแล้วก่อนใครครับดูราคาได้นะครับที่ Tiger 711 หรือว่าจะเข้าไปที่กลุ่มพูดคุยเรื่องราวของกีฬาหมัดมวยเป็นกลุ่มฟรีครับพูดคุยกันสนุกสนานส่งทีเด็ดมวยส่งราคามวยในกลุ่มของ Tiger 711 ครับ